สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกันฤทัยชนะค้า ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ Expert Service ประจำสาขา True Sphere Central Phuket Foresta วันนี้ขออนุญาตนำส่ง Live Demo ในหัวข้อ แนะนำสิทธิประโยชน์ของ True Protect ให้เห็นภาพและน่าสนใจสำหรับลูกค้าที่ซื้อสมาร์ทโฟน พร้อมวิธีการสมัครแบบกระชับสำหรับลูกค้าที่สนใจสมัคร ประจำวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ True Sphere สวัสดีค่ะ โซเฟียนุ่นค่ะ เมื่อสักครู่นะคะที่ผู้คุณผู้หญิงนะคะได้เลือกซื้อ iPhone สิบสอง Pro Max หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สี Blue พร้อมสมัครแพ็กเกจ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งคุณผู้หญิงซื้อในสิทธิ์ลูกค้า True Black ราคาค่าเครื่องนะคะ ก็จะอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ และวันนี้โซเฟียนุ่นก็มีบริการดีๆ อีกหนึ่งบริการมาแนะนำให้กับคุณผู้หญิงนะคะ นั่นก็คือบริการ True Protect จากทาง True ของเรานะคะ จะเป็นบริการนะคะที่จะช่วยดูแลมือถือของคุณผู้หญิง และทำให้คุณผู้หญิงอุ่นใจมากขึ้นนะคะสำหรับตัวเครื่อง ถ้ากรณีที่ตัวเครื่องตก ตกแตก ตกน้ำ หรือแม้กระทั่งสูญหายนะคะ คุณผู้หญิงนะคะสามารถที่จะเลือกรับบริการนะคะได้สองรูปแบบด้วยกัน โดยรูปแบบแรกนะคะสามารถที่จะรับบริการนะคะเปลี่ยนเครื่องหรือรับเครื่องทดแทนนะคะสูงสุดสองครั้งนาน สิบสอง เดือนด้วยกัน พร้อมสามารถที่จะรับเครื่องได้ในทันทีนะคะภายในหนึ่งวันนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลค่ะ และรับประกันตัวเครื่องนะคะนาน หก เดือนด้วยกัน และนอกจากนี้นะคะ กรณีเกิดเหตุฉุกเฉินนะคะ ก็สามารถที่จะโทรเข้านะคะ True Protect Call Center นะคะ ที่หมายเลข ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ สอง ได้ทันทีอีกด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะสำหรับอัตราค่าบริการนะคะ เนื่องจากเครื่องคุณผู้หญิงที่ซื้อในวันนี้นะคะ จะอยู่ที่เรทราคา สามหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง สี่หมื่น บาท คุณผู้หญิงสามารถที่จะเลือกรับแบบรายเดือนนะคะ อยู่ที่เดือนละ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท หรือเลือกรับบริการค่าบริการแบบรายปีนะคะ ซึ่งจะจ่ายเพียง สิบเอ็ด เดือนนะคะ และฟรีอีกหนึ่งเดือนด้วยกัน อยู่ที่ สองพันเจ็ดสิบเก้า บาทค่ะ และถ้ากรณีที่ตัวเครื่องของคุณผู้หญิงนะคะ ตกแตกหรือว่ามีความเสียหาย แล้วก็มีตัวเครื่องเดิมมาเปลี่ยนที่เรานะคะ สามารถเปลี่ยนเครื่องนะคะ อยู่ที่ราคาเพียง เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท อ่า ขออภัยค่ะ เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทค่ะ แต่ถ้ากรณีต้องการรับเครื่องทดแทนนะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด บาทค่ะ และยังพิเศษไปกว่านี้นะคะ เนื่องจากคุณผู้หญิงนะคะ ซื้อเป็น iPhone สิบสอง Series แล้วก็สมัครแพ็กเกจ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามารถรับฟรีนะคะ แบบรายเดือนนานถึง หก เดือนด้วยกัน เมื่อคุณผู้หญิงนะคะชำระแบบรายเดือนครบรอบใน หก รอบบิลแรกค่ะ และหากคุณผู้หญิงนะคะ สนใจไม่ว่าจะแบบรายเดือนหรือรายปีสามารถแจ้งได้ที่โซเฟียนุ่น และโซเฟียนุ่นจะทำการสมัครบนระบบให้อีกครั้งค่ะ และตรงสุดท้ายนี้นะคะ ขอให้คุณผู้หญิงนะคะ มีความสุขกับการใช้สมาร์ทโฟนเครื่องใหม่นะคะ พร้อมกับบริการอุ่นใจจากทาง True Protect ของเรา สำหรับวันนี้โซเฟียนุ่นก็ขอจบการ Live Demo เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ